เชนกินเอ้ยเกนชินไม่ใช่เออชินเกนไอสัตว์ได้เวลาตายมึงแล้ว ก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่ผม UNDERSCORE วันนี้ผมในเกม Samurai Warriors 2 นะผมวันนี้ผมจะมาเล่น Kotaro Fuma นั่นเองครับผมมาเล่นในระดับ Chaos ครับผมด่านแรกเป็นไงไปดูกันเลย มาครับผมตอนนี้ก็มาเข้าสู่cutscene อย่างที่เคยกันแล้วนะครับผมก็เหมือนกับทุกๆตอนเลยนะ ข้าชื่อว่า Kotaro Fuma เทพแห่งความชั่วร้ายข้าเป็นวิญญาณสีดำแห่งความโกลาหล มาครับผมเราอยู่ที่หน้าเลือกอาวุธกันแล้วนะครับผมอาวุธเราก็ใช้เป็นอาวุธขั้น4นะผมลูกน้องจะใช้เป็นไอคาซึเอะชิบะตะดีกว่าครับผมแล้วก็ศึกไปนี่เป็นไงไปดูกันเลยมาครับผมตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเกมกันแล้วนะครับผมสิ่งแรกเราต้องทำคือการปราบกองทัพเอสุนะครับผมไม่ได้หวั่นนะไม่ได้หวั่นนะเอสุตัวปลอมไม่ได้หวั่นนะเจ้าเป็นตัวปลอมมาไอพวกตัวปลอมตายไปสิตัวปลอมไอสัตว์ตัวปลอมมา1 2 3โอ้โห combo ก็รวมกันนะเนี่ยมาสิเจ้ามาสิเอาเฮ้ย1 2 3ยอดโอลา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 ตายไปสิตายไปสิมาเอสุอีกตัวหนึ่งมาไอเชี่ยตัวปลอมมาฟันตัวปลอมไม่ตายฟันตัวปลอมไม่ตายฟันตัวปลอมไม่ตายไอสัตว์ไม่กลัวหรอกนะไอพวกตัวปลอมไอพวกตัวปลอมตายไปสิตัวปลอมไอสัตว์กูฆ่าหลายครั้งนะเนี่ยตัวปลอมเนี่ยไม่กลัวหรอกนะฮ่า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 เหมือนข้ากลัวนะเออข้าคือ Kotaro Fuma ไงล่ะ เอสุอันนี้ก็ตัวปลอมมาข้าจะสนองมูซูให้มาเจ้าเป็นผู้แรกที่ให้รางวัลสมน้ำหน้าคุณมาเอ้ยไอเชี่ยทำอะไรไม่ได้เลยว่ะเกินไปนะเกินไปนะวัยรุ่นเกินไปว่ะแม่งโอ้เกินไปมา ข้าไม่กลัวเจ้าหรอกหน้ามาเอสุตายจุดโอ้โห ตายไปสิ1 2 3 combo 1 2 3ครับผมไป ไปยาตายไปสิไม่ได้หวั่นไม่หวั่นแม้วันมามากไม่หวั่นแม้วันมามาก ไม่หวั่นแม้วันมามากนะไม่หวั่นไม่หวั่นบอกเลยไม่ได้หวั่นเท่าไหร่บอกเลยว่าไม่ได้หวั่นเท่าไหร่ไม่ได้หวั่นเท่าไหร่นะผมไม่ได้หวั่นเท่าไหร่นะคุณนะ ผมต้องปราบเอสุอีกตัวหนึ่งสินะถึงจะได้กองทัพนี้มานะไอ้เหี้ยกูหามึงโคตรนานเลยนะเอสุไม่กลัวหรอกเว้ยโอ้โหไอ้เส้นทางนินจาว่ะมิกาตาฮาระนินจาพานะครับผมก็คือทางเดินนินจานั่นเอง ไม่หวั่นแม้วันมามากไอสัตว์เล่นลิ้นกับกูนะ ข้าไม่สามารถสูญเสียภาระที่ข้าแบกรับไว้ข้าจะไม่ยอมปล่อยไปหรอกนะ มากูไม่กลัวมึงหรอกเอสุตัวจริงมันเป็นตัวจริงใช่ไหมไม่กลัวนะตัวจริงไอสัตว์ ไอเชี่ยฮันโซมาว่ะฮันโซไอเชี่ยมาช่วยหัวหน้ามึงใช่ไหมไม่กลัวไอสัตว์ ข้าเป็นส่วนหนึ่งของความมืด มากูไม่กลัวมึงหรอกฮันโซใช่ไหมฮันโซก็ฮันโซเถอะแต่กูไม่กลัวว่ะโทษทีแต่กูไม่กลัวว่ะโทษทีมา เอามึงก่อนเลยละกันเอามึงก่อนเลยละกันไอ้สัตว์ เอามึงก่อนเลยละกันมาเลยมาโอ้ยเชี่ยมาโอ้เรา ฮันโซใช่ไหมมึงจะเหลือแต่ชื่อกันวันนี้แหละมาตายตายตายไปสิ ตายไปสิตายไปตายไปมันต้องเจอผมหน่อยเป็นไงเรา ข้าจะตอบแทนความพ่ายแพ้นี้ให้เจ้า ไม่ได้กลัวนะครับไม่ได้กลัวนะครับไม่ได้กลัวนะครับมาเลย มาเลยไม่ได้กลัวนะครับแต่ละคนน่าเฮ้ยผมอ่ะมันคือสุดยอดนินจาปล่อยพลังขึ้นเต่าไปหนึ่งที ปล่อยพลังขึ้นเต่าไปอีกหนึ่งที มาดิ ปล่อยพลังขึ้นเต่าไปอีกปล่อยพลังขึ้นเต่าไปอีกครับผมมาเลยมาเลยครับผมเฮ้ยผมต้องไปเอาม้าคืนก่อนว่ะจังหวะนี้มากองทัพเยซูก็เป็นพวกเราแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็ต้องไปเอาม้าคืนก่อนนะท่านผู้ชมผมบอกเลยศึกนี้มีบาดเจ็บล้มตายแน่นอนโอ้โหคนอย่างเยอะเลยอ่ะแม่ทัพสีแม่ทัพไม่กลัวนะสี่คนแล้วไงสี่คนแล้วไง สี่คนแล้วไงวะสี่คนแล้วไงวะสี่คนแล้วไงวะมาเจอผมอีกนะมา สี่คนแล้วยังไงสี่คนแล้วไงครับท่านสี่คนแล้วไงครับท่านมาพลังขึ้นเต่าพลังขึ้นเต่าไปหนึ่งทีพลังขึ้นเต่าไปหนึ่งทีคาซึโยริใช่ไหมคาซึโยริโอ้ยเชี่ยแม่งอยู่เฉยอย่าทำผมสิ ข้าคือนินจาที่เก่งสุดในปัตตภีอ๋อตั้นก่อน อ๋อเมื่อยมือ เมื่อยมือไม่ไหวอ่ะนี้มา พลังขึ้นเต่าพลังขึ้นเต่าเอาไม่ตายด้วยอะไรเนี่ย มาสิมาสิเราต้องไล่ป่าไปเรื่อยๆนะเนี่ยตอนนี้ ว้าวว้าวตรงนี้อีก2เป้าหมายสินะอีกประมาณ2เป้าหมายพูดถูกละ2เป้าหมายก็ไม่หวั่นนะอ้ายเกินไปยามากาตะใช่ไหมยามากาตะตายไปสิเดี๋ยวเจอพลังขึ้นเต่านะเฮ้ยซากอนชิมะมาวะมาผมก็จะไปไล่ปราบมันด้วยแล้วกันนะไอ้ซากอนชิมะเนี่ยไม่กลัวหรอกนะแต่ละคนน่ะกองทัพกระจอกมา ไอ้กองทัพกระจอกสิ้นสุดตระกูลทาเกดะก็วันนี้แหละมากูจะล้างโคตรตระกูลมึงไอ้ซอดนี่กูจะล้างโคตรตระกูลจะล้างโคตรตระกูลแล้วคุณเจอผมนะผมไม่หวั่นคุณหรอกผมจะบอกให้ พูดเลยผมไม่ได้หวั่นคุณหรอกผมไม่ได้หวั่นคุณหรอกนะผมไม่ได้หวั่นคุณหรอกนะผมไม่ได้หวั่นคุณหรอกนะ จังหวะนี้คุณต้องหวั่นผมนะผู้ชมคุณต้องหวั่นผมคุณต้องหวั่นผมผมแรงนะคุณไหวเหรอผมแรงนะผมแรงนะคุณนะผมแรงนะคุณนะผมแรงนะคุณนะเจอพลังขึ้นเต่าไปหนึ่งทีครับผมเหมือนข้าเจอเจ้านะสกอนชิมะ ข้าจะให้ของขวัญที่แสนเจ็บปวด มาเถอะมาเถอะไอ้ซามูไรไร้นายไอ้โรนิน โรนินจ๋าอยู่ไหนไอ้ซามูไรรับจ้างกันเหรอโอ้ยเชี่ยพ่อมึงอ้าย เกินไปว่ะเฮ้ยมันก็แรงเอาเรื่องอยู่นะฟัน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 โอ้เราไปเลยมายอด ชาร์จไปหนึ่งทีครับท่านผู้ชม ผมก็ชาร์จไปหนึ่งทีครับท่านผู้ชมก็ถ้าใครดูกันอยู่ก็ฝากติดตามด้วยกันนะครับผมก็ sub จะถึง400แล้วก็ขายของไปหลายรอบมาก ตายไปดิไอสัตว์ตายไปดิตายไปดิไอสัตว์ดิตายไปดิไอสัตว์ดิตายไปดิไอสัตว์ดิเกินไปว่ะทำเกินไปว่ะ ซากอน ออกจากสนามรบก่อนนะ ฮ่าได้เวลาตายของเจ้าแล้วโนบุโยโตะอะไรเนี่ยโนบุโทโยดิ ผมลิ้นพันไปหมดแล้วไม่ใช่โนบุโยกิซะเลยสิมาตาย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 ผมเริ่มหลงชื่อตัวละครมาแล้วเนี่ยผมเริ่มเบลอร์แล้วเนี่ย ผมเล่น Kotaro ที่ไหนเบลอร์ทุกทีเลยไม่ว่าจะเป็นการอัดหรือไม่อัดก็ตามว่าผมเบลอร์ตลอดเลยมาเชนกินเอ้ยเกนชินไม่ใช่ชินเกนไอสัตว์ได้เวลาตายมึงแล้วไอสัตว์ได้เวลาตายแล้วมึงได้เวลาตายแล้วไอสัตว์ เตรียมโดนขย่ำจากพยัคฆ์แห่งไข่ มา มึงได้เวลาตายแล้วมาชินเกนตายซะมึงชินเกนไอสัตว์เมื่อกี้กูเรียกผิดซะเป็นมุกตลกคาเฟ่เลยนะเมื่อกี้เนี่ยไม่ไหวแล้วนะ ตายตายไป จบจุดจบของพยัคฆ์แห่งไคจุดจบแห่งพยัคฆ์แห่งไคตายไปเถอะ ตายง่ายจังวะเนี่ย โอ้ยผมพูดเยอะก็ลมตีแล้วเนี่ย สิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับซูมาอี โอ้ผมบอกเลยผมเมื่อยปากมากเลยพูดเยอะเนี่ยผมก็วิ่งเล่นก่อนไปเรื่อยๆแล้วกันเพราะว่ารอมันพูดให้มันจบกัน มามันจบยุคของแกแล้วนะชินเกนทาเกดะไม่ใช่เคนชินนะเมื่อกี้ผมเรียกผิดชินเกนทาเกดะนะครับผม ก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเราจบแล้วเกมนี้ก็ค่อนข้างสุดมันกันเลยทีเดียวผมว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นง่ายเลยครับสำหรับ Kotaro Fuma ครับไม่ได้ตัวที่เล่นยากอะไรมากนักหนานะครับ ถ้าเทียบกับตัวอื่นแล้วผมว่าค่อนข้างเล่นง่ายนะครับผมแต่ข้อเสียอย่างเดียวของตัวนี้ก็คือเรื่องมูโซครับผมที่ผมควบคุมไม่ค่อยถนัดนักเพราะมันเป็นท่าวิ่งนั่นเอง ก็จบคลิปไปแล้วอย่างสวยงามนะครับผมท่านผู้ชมชอบหรือเปล่าถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ได้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ